สวัสดีครับอยู่กับรายการ Go to You นะครับวันนี้ครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่ภาคใต้นะครับจังหวัดสงขลานะครับแน่นอนครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะครับไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะครับเป็นมหาลัยที่มีหลักสูตรในการรับรองจากนานาชาติเลยนะครับและแน่นอนครับมาภาคใต้เนี่ยผมไม่คุ้นชินเท่าไหร่ผมมาเตรียมนักศึกษาสองคนให้ท่านผู้ชมได้แบบว่าเป็นไกด์ในการนำทางนะครับไปดูครับว่าน้องเขาจะนำทางไปที่ไหนยังไงบ้างไปครับ สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีคั
ับ
บสวัสดีครับ
่ะ
รอพี่อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่แล้ว
ชื่ออะไรบ้างครับล่ะแนะนำตัวเลย
ครับสวัสดีครับชื่อริวครับจากคณะศิลปศาสตร์ครับผม ไอ จี no จุด more จุด romance ครับผม
น้องดิวเอาละครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไผ่หลิวนะคะ จากคณะวิทยาการจัดการค่ะ ไอ จี ไผ่หลิว P P A I L I E W Z ค่ะ
ริวกับไผ่หลิววันนี้จะพาพี่ไปไหนบ้างครับ
ครับผม ครับอ่าที่แรกเลยครับจะเป็นตึกนี้เลยครับจะเป็นหอสมุดคุณหญิงหลงครับผม
หอสมุด
ใช่ครับ
เล็กๆประมาณนี้ปะ
อ๋อเล็กๆครับผมเล็กๆไม่ใหญ่เลย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูในห้องสมุดดีกว่าเป็นไงบ้างครับไปพาพี่ไปเลย
ครับ
พี่ตะวันเริ่มรู้สึกถึงความเป็นหอหรือยังคะ
เริ่มแล้วค่ะ ตอนนี้พี่เหนื่อยแล้วครับขึ้นบันไดมาเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปเจอแอร์เย็นๆข้างในกันค่ะ
อ่าไปไปค่ะ อ่าถึงแล้ว เข้ายังไงโอ้โหมีเครื่องสแกนด้วยดูมีความปลอดภัย
ใช่ครับห้องสมุดของเราปลอดภัยมากเลยครับเพราะว่าจะสามารถเข้าได้โดยการใช้บัตรนักศึกษาหรือการสแกนใบหน้าครับผม
นอกจากนี้นะคะเราก็จะมีแอป พี เอส ยู LibX ด้วยนะคะ ก็คือสามารถลงทะเบียนสแกนใบหน้าในนี้ แล้วก็เราก็สามารถเดินเข้ามาโดยสแกนใบหน้าได้เลย เดี๋ยวริวจะใช้บัตร ส่วนไผ่ริวจะสแกนใบหน้า
อ่ะไหนลองสิยังไงบ้าง
เฮ้ยได้แล้วโอเค เฮ้ยไปแล้วแล้ว
ไม่ไม่ไม่รอพี่เลยเหรอ ข้างข้างในเปิดให้หน่อยครับพี่เปิดให้หน่อย ไป วี ไอ พี เป็นไงสุดยอดไปแล้วไปครับ โอเค ก็ เล็กเนาะไม่มีอะไรมากก็
ใช่ครับผมเล็กๆครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคเล็กประมาณหกชั้นไม่มีอะไรมาก
ค่ะ
ใช่ครับ
เล็กจริงๆอ่ะชั้นนี้มีอะไรบ้างครับประกอบไปด้วยตรงอะไรบ้าง
ใช่ครับ ครับอย่างที่พี่ตะวันเห็นเลยครับทางซ้ายจะเป็น internet zone ครับผมซึ่งจะมีคอมพิวเตอร์บริการกับนักศึกษาแล้วก็บุคคลภายนอกครับแล้วก็ส่วนทางขวาจะเป็นห้องคาราโอเกะครับซึ่งนักศึกษาสามารถที่จะมาผ่อนคลายแล้วก็หาความบันเทิงได้โดยการร้องเพลงที่ห้องนั้นครับผม
อืม อ๋อโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวพาพี่ดูชั้นอื่นหน่อยมีอะไรบ้างเนาะ
ได้ครับผม
ไป
แล้วก็นี่ก็คือบรรยากาศห้องสมุดของเรานะคะ เราก็จะมีเกี่ยวกับหนังสือทั้งหมด สาม ชั้นเลย โซนนี้ก็จะเป็นโซนวารสาร มีในส่วนของวิทยานิพนธ์ต่างๆด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย สมมติเราเป็นนักศึกษามาหาหนังสือที่นี่อ่านนะคะ ก็จะมีโต๊ะพักหนังสือให้ด้วย เราไม่ต้องมาเก็บที่ชั้นเอง เดี๋ยวจะมีบรรณารักษ์นะคะ คอยจะมาเก็บหนังสือที่เราอ่านแล้วให้ด้วย
ดีเป็นเหมือนที่เป็นตู้เก็บหนังสือเนาะ
ค่ะ
ขอเล่นนิดนึงครับ เป็นเหมือนคนขับเรือ ชอบดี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  อ๋อแล้วก็หนังสืออยู่ข้างในก็คือก็มันก็เขาเรียกว่าไงก็กระจายออกมาถูกไหมคะเวลาเก็บมันก็จะง่ายขึ้นเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยไอ้ดิว
สบายไหมคะ
นั่งนั่นแหละ สบายค่ะสบายสบาย ตอนนี้นะครับผมก็ได้ออเดอร์ป๊อปคอร์นไปแล้วรสชีสสองกล่องทัฟเฟิลสามกล่องแล้วก็เป็นรสซอสประมาณสี่กล่องที่จะให้เรามาดื่มด่ำบรรยากาศในโรงหนังตอนนี้นะครับบอกเลยว่าบรรยากาศแบบดีมากผมพร้อมที่อยู่ในโรงหนังเนี่ยประมาณสิบห้าชั่วโมงเต็มๆโดยไม่ออกไปไหนได้เลยครับ
ครับโรงหนังมีครับแต่ป๊อปคอร์นไม่มีครับพี่ตะวัน
อ๋อเอาเหรอเอาพี่มโนไปเองเหรอ
<laughs> ไม่มีครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโทษโทษโทษแต่ว่าลง
เหมือนพี่ตะวันยังไม่ตื่นจากเมื่อกี้นะคะ
เอาเหรอ
นวดอาจจะเพลินไปหน่อย
จริงๆก็ตอนพี่หลับตานวดมันดีนะแต่พอพี่ลืมตามาพี่รู้สึกว่าไม่ใช่ละแปลกๆ เฮ้ย อ่ะเต็มอิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อคะ
ค่ะ เราดูหนังกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูช้างกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่มหาลัยของเรานะคะ มีโรงช้างด้วย
ที่นี่เลี้ยงช้างด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ประมาณ สองหมื่น เชือกเลยค่ะ
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
อ่ะไปไปดูช้างก็ไปดู
ดูช้างไปสองหมื่นเชือก เยอะขนาดนี้
นี่เราอยู่ตรงไหนครับเนี่ยมันเป็นสีเหลืองๆเป็น station เลยเลย
ครับอันนี้จะเป็น bus stop ครับพี่ตะวัน
bus stop
ใช่ครับ
รถเมล์เหรอ
อาจจะเป็นรถ อี วี ครับผม
รถ อี วี
ค่ะ มหาลัยของเรานะคะ จะใช้รถ อี วี ในการอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยค่ะ
รถ อี วี ที่เป็นรถเรียกว่ารถไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
และนี่นะคะ
ถึงแล้ว
ก็คือศูนย์รวมต้นสายของรถ อี วี ในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
อ๋อนี่คือด้านหลังนี่คือเป็นเรียกจุดเหมือนเป็นจุด bus stop จุดแรก
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อในการออกแบบต่างๆแล้วช้างอยู่ไหนตอนนี้
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูช้างกันข้างหลัง
โอเคไปดูช้างครับ
และนี่นะคะก็คือโรงช้างที่พวกหนูพาพี่ตะวันมาค่ะ
มันก็ไม่ผิดนะ ที่หนูจะบอกว่าโรงช้าง เพราะชื่อมันคือโรงช้างจริงๆแต่มันคือโรงช้าง Food Center หนู
ใช่แล้วค่ะ
มันคือแบบโรงอาหารน่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไอเราก็คิดว่าแบบโรงช้างคือแบบเหมือนเขาเลี้ยงช้าง
เอาไว้เติมพลังให้นักศึกษาไงคะ
ถึงว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าเติมพลังหาแบบว่าอะไรเข้าท้องแล้วก็อาหารอาหารตาต่างๆ
ใช่แล้วเพราะ
แบบนี้นี่เอง
เพราะว่าตรงนี้นะคะจะเป็นโรงอาหารที่ใหญ่ที่สุดของมหาวิทยาลัยนะคะก็จะมีนักศึกษาจากหลายๆคณะมาทานอาหารกันที่นี่ค่ะ
อืมอ๋อแล้วเขาก็เลยบอกว่าเป็นอาหารตา
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อย่างนี้นี่เองอย่างนี้โอเคฉะนั้นเราได้จุดละถ้าใครมาที่มอนี้นะครับอยากเจออาหารตา บอกรถ อี วี ต่างๆว่ามาโรงช้างจะเจออาหารตาแน่นอนป่ะ งั้นเราไปหาอะไรกินในโรงช้างกันค่ะ ช้างอยู่ไหน ไม่เจอช้างสักเชือกเลย
โห นี่นะคะเดี๋ยวเราจะพาพี่ตะวันไปดู signature ของโรงช้างกันค่ะไม่ว่าจะกี่รุ่นนะคะก็ต้องทานให้ได้เลยนะคะกับร้านนี้เป็นหวานเย็นไม่รู้ว่าพี่ตะวันรู้จักหรือเปล่า
มีอ้อยไหม
มีหวานเย็นไง นี่ค่ะตำนาน
สวัสดีครับลุงช้าง
อ่าลุงเอียดครับ
อ๋อลุงเอียด
<laughs> ครับ
อ๋อคิดว่าลุงช้างเห็นบอกว่าอยู่มานาน
อ่า
คิดว่าชื่อตามที่นี่เลย ลุงขายมากี่ปีแล้วอะ
สี่สิบกว่าปี
สี่สิบกว่าปี
ครับ
ลุงนี่คือตำนานเลยไหม
มัน
ตำนานที่นี่เลยไหมตำนานไหมคะ
ตำนานค่ะ
ตำนานครับ
ตำนานเลย
แล้วก็ถ้าอยากรู้ตำนานลุงช้างถามลุงเอียดได้เลย
ลุงเอียดครับผมถามตำนานลุงช้างหน่อยเฮ้ยไม่ใช่ลุงเอียดครับผมถามตำนานโรงช้างหน่อยว่ามันเป็นมายังไงบ้างครับ
ก็สมัยก่อนนี้ มันเป็นเพิงหมาแหงน
อืม
หลังคาจาก
ครับ
คนสร้างชื่อไอ้ช้าง
คนสร้างชื่อช้าง
ใช่เขาก็เลยเรียกช้าง
อ๋อ ก็เลยเรียกช้าง
ก็เลยลงช้างมาตั้งนั่นเลย
ก็เลยลงช้างมาเป็นอันนั้นเลยแล้วลุงเอียดเคยเจอ
ใช่
ลุไอ้ช้างนี่ไหม
ไม่เจอครับไม่เจอ
ไม่เจอ ไม่ไม่ทันนะ
ไม่ทันครับ
อ๋อไม่เจอเนาะโอเคคิดว่าเป็นเพื่อนกันเห็นขายมานานคิดว่าเป็นเพื่อนกันลุงขายอะไรมาเลยมา
ไม่ ไอ้นี่หวานเย็นโบราณ
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยสิไหนเราเป็นเจ้าถิ่น
หวานเย็นอร่อยมากนะคะนี่เป็น signature ของโรงช้างเลย
อ๋อเป็นรถรถอะไรคะ
กลิ่นนมแมว
กลิ่นนมแมว
มีทั้งช้างมีทั้งแมว ที่นี่ครบเลยโอเค ถ้าฉะนั้นนะครับใครถ้ามาที่มอแล้วอะต้องมาโรงช้างมากินหวานเย็นนมแมว
หวานเย็นโบราณ
อ่ามีโบราณ อ่ะเอางี้ดีกว่าไหนๆเราก็เต็มอิ่มมากๆแล้วกับที่มหาวิทยาลัยผมคิดว่ามันถึงช่วงเวลาที่ผมต้อง ได้ take time กับตัวเองแล้ววันนี้รายการของ Go to You ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอไปเสพบรรยากาศก่อนเนาะในมุมที่เราต้องแบบมีความสวีทกันต่างๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราเจอกันมาทั้งวันแล้วเรารู้สึกว่า
ค่ะ
มีความสมาธิมากขึ้นรู้สึกว่าเราเจอตัวตนของเราแล้ว
ค่ะ
โอเคครับ
ได้ค่ะ
ไปไปกันครับ ฟิวไป